วันนี้เราจะมาส่องสาวมอชอกัน
ทำไมน่ารักจังวะ โอ้
โอ้
เยอะจังอ่ะ
เลยนะ
โอ้
จำได้เลย
จำภาพได้เหรอ
จำได้เลยคนนี้คนในฝันกูเลย
โอ้ย
อะไร
รถตุ๊กตุ๊กสีอะไร
โอ้ยง่าย
รถตุ๊กตุ๊กสีชมพู
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่องFADSAYONGครับผมวันนี้พวกเราจะกลับมากับรายการส่องสาว
ดีครับ
TikTok กันแล้วนะครับผม
อ่าหายไป
ไม่ได้ทำกันมานานมาก
ใช่พอมี
นานมาก
EP นี้ปุ๊บก็ต้องมีไอ้ไนท์อีกแล้ว
ถามว่า skill เรา
ตอนนี้
มันมากขึ้นไหมมึงคิดว่าหรือว่ามันน้อยลง
เอาเรื่องอยู่
อาจจะน้อยลงเพราะว่า
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ผมเล่น TikTok นี่คือทุกคนต้องเจอหมดวันนี้เราจะมาส่องสาวมอชอกัน
เพลงมีว่า
สาวมอชอจุ๊บ จ้าคนนี้อันนี้สาวพะเยา
อันนี้สาวพะเยาโอ้ยบอกเลยว่า ผมเชื่อว่าหลายคนนะ
คน
แต่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
ต้องเคยฟังเพลงนี้ที่แบบว่าสาวมชแล้วรู้สึกว่า
ต้อง แล้วต้องเห็นด้วยใน TikTok
แล้วต้องเห็นแล้วมันก็จะมีอาการแบบ
ใช่
ทำไมน่ารักจังวะแต่อาจจะแสดงออกไม่ได้
ชอบ
ใช่เดี๋ยวผมแสดงออกให้เอง
ถูกต้อง
เฮ้ยไม่แต่วันนี้เห็นว่าวีบิวว่ามีกติกาอะไรไม่รู้
อ้าวเราก็จะแทรกกติกานิดหน่อย
อ่า
มันก็น่าดูอยู่นะ
ผมก็อยากดูเหมือนกัน
แต่สาวมอชอเขาว่าขาวเขาว่าน่ารัก
อืมเพราะว่าอยู่ภาคเหนือแบบว่า
สวย
ไม่รู้ว่ามันแผ่วๆขึ้นหรือเปล่าพวกเราสองคนนะเนาะ
โดนแดดน้อยเนาะ
ใช่รอดูกันว่าร้านจะแพรวๆขนาดไหน
ใช่
อ่าใช่
อย่ามารอช้าดีกว่า FC เขาอยากดูแล้ว FC น้องๆผู้ชายยุคใหม่ทำเพื่อน้องๆผู้ชายทั้งนั้นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มคนแรกกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนณบัดนี้เราได้พร้อมทำพิธีเปิดงานเป็นที่เรียบร้อย
แล้วผมเริ่มเป็นคนแรกด้วยเด็ก EP เนี้ยผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยเจ้าชู้นะครับ
มึงจะโดนแบบนี้นะถ้ามึงตอบไม่ถูกอ่ะกูแค่ยกตัวอย่าง
อุ้ยแสบอยู่เนี่ย อุ้ยหูวิ่งด้วย แต่ผมบอกเลยว่าในบรรดา3คนนี้ผมจำเก่งสุด
หมายถึงว่าจำเกี่ยวกับทุกอย่าง
ใช่ครับ
กรรมการผมไม่ไหวแล้วขอแรกเลยได้ไหมอ่ะ
อ่ะคลิปแรก
โอ้
โอ้
เยอะจังอ่ะ โอ้โหแต่ละคน
เราไม่ต้องจำใช่ไหมมันไอ้บาสใช่ไหมเราก็ดูอย่างเดียวเลยนะ
โอ้มันต้องเด่นๆก่อนเลยเอ้าอันนี้คือให้ดูรอบเดียวเหรอ
ให้ดูสองรอบ
ให้ดูสองรอบ
ใช่
เมื่อกี้เห็นอะไรบ้างเมื่อกี้เห็นอะไรบ้าง
แล้วเมื่อกี้ กูเห็นอะไรอ่ะกูยังนับไม่หมดเลยว่าเมื่อกี้อยู่กี่คนน่ะ
ขาว
ข่าวเรียงกันหมดเลย
อ่ะให้ดูอีกรอบ
คนนี้จะเอาคนนี้คนนี้
อุ้ย
โอ้โหเอาไปเล่นไปนะคนนะ
เกินไปปะ
โอเคมันกูเห็นอะไรแปลกปลอมนิดหน่อย
อ่ะ
ลองถามดูเผื่อแบบว่าเขาเซนส์ตรงกู
ในคลิปนี้มีแว่นกี่อัน
คนเดียวเลยครับมันอยู่ในสายตา
มันอยู่ในสายตา
ไม่อยากว่า
กูเห็นอันเดียวเหมือนกัน
แต่กูก็บอกคนเดียวเหมือนกัน
แสดงว่าถูกปะ
แต่ว่าเราเจาะจงกันอยู่คนเดียว
สาวคนเล็งแว่น
ถูกปะ
ใช่เหรอ
โอ้
มีคนใส่แว่นคนเดียวเหรออัน
ใช่
สาวมอชอ
นี้ทรงเล่นเกมเดี๋ยวดูกู
เออส่งไปจริงจัง
ลองไป
ขอ เอ้ยเดี๋ยวพี่บิวขออีกคำถามหนึ่งเมื่อกี้มันง่ายไป
ลองอีกคำถามนึงอ่ะ
มึงอยากตีกูมึงก็บอก
รอคำถาม
ลองอีกคำถามนึง
ในนี้มีรองเท้ากี่สี
ฮะได้เลย
แล้วเขาสวยขนาดนี้ใครจะไปมองรองเท้าล่ะ
กูไม่ได้มองอ่ะพูดตรงรองเท้าอ่ะแน่นอนต้องมีสีดำแล้วดำแล้วก็น้ำตาลนะถ้าได้เดานะสองสีไป
ไปแนววิเคราะห์ไปแนววิเคราะห์แล้ว
ฮะ
สองสี
มีกี่สีสีอะไรบ้าง
ดำน้ำตาล
ผิด
ดำเทา
ดำขาวอ่ะ
ดำขาว
เฮ้ยเดาล้วน
โอเคคนต่อไปเลย
อ่ะหลบทางไปเลย
อ่ะคนที่สอง
มาดูการเล่นเกมที่ถูกวิธี
อ่ะ
จะไปจริงจังแบบนั้นก็ไม่ถูก
อ่าไปจริงจัง
อ่ะ
เดี๋ยวมึงเห็นสาวมึงก็ไม่จำภาพแล้วไอ้โบ๊ท
เกินไป
เริ่ม
โอ้โห
โอ้โห
นี่กำแพงเมืองจีนเหรอ
นี่ก็แพงเมืองจีนเหรอ
โห
โอ้ย
มันเกินไปปะวะสาวมชเนี่ย
ขอเห็นด้วยตาเนื้อหน่อย
นี่สาวมชเหรอนี่สาวมชเหรอ
อ่ะให้ดูอีกรอบนะ
เอาอีกรอบเลยครับขออีกรอบเลยครับอาจารย์
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้แล้วทำไมมีหนูนี่คงนอนไม่
จำได้เลย จำได้
จำภาพได้เหรอ
จำได้เลยคนนี้คนในฝันกูเลย
อุ้ย มันแผ่วพราวมันแผ่วพราว
แม่ง
ในนี้
อะไร
รถตุ๊กตุ๊กสีอะไร
โอ้ยง่าย
รถตุ๊กปกติ
รถตุ๊กอ่ะ
ไม่ใช่รถแดงเด้อ
มันสีอะไร
ไหนเห็นในรถแดงเมื่อกี้
เอาละ
สีเงิน
มึงไปช่วยมันทำไมอ่ะ
ไง
รถตุ๊กตุ๊กสีชมพูอ่ะ
สีชมพูมันไม่มองเสื้อเขาหวดเลยได้ไหมเนี่ย
<laughs> มึงไม่มองผิดจุดเหรอมึงมองผิดจุดเหรอ
ไม่มองเสื้อเขาทำไม
มึงมองผิดจุดเหรอ
เออสักทีสักที
มึงเกินไปบางทีอ่ะ
เอาสีอะไรอ่ะ
เฉลย
สีที่ถูกต้องคือสีน้ำเงินให้ดูอีกรอบ
โอ้โห
ไอ้ที่ไม่เชื่อไหน
แล้วก็เห็นได้สีชมพูอ่ะ
เออ
ให้ดูอีกรอบ
โอ
อ๋อสีฟ้า
้
นี่
ฟ้าน้ำเงิน
อ๋อ กูหมายถึงดอกไม้นะ แน่กูจำกระเป๋าสีชมพูอะไรชมพูหมดเลยปากเขาก็ชมพู
ขอดูตุ๊กๆสัก100 รอบได้ไหม
เออวาสนาผู้ใดเนาะ
เออ
NINETISA
ฮะ
จำเลย
NINETISA
คนที่สาม
พร้อม
โอ้โหคนที่สามเหรอ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวผมจะตั้งใจดูนะครับทุกคนโอ้โห
สาม
สาวแว่นสาวแว่นสาวแว่น
โอ้โหแล้วยิ้มน่ารักเกิน
โอ้โหแล้วยิ้มน่ารักเกิน
ทันตแพทย์
ทันตแพทย์โอ้แล้วเราจ้องฟันเขาอยู่ด้วย
มึงกูหวดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวได้ดูอีกรอบได้ดูอีกรอบ
โอ้โหเฮียไอ้นี่น่ารักว่ะเห็นมันเนี่ย
สเปค
สเปคมึงเลยนะเอาตรงอะสเปคมึงเลยนะ
อ่ะให้ดูอีกรอบ
เออ โหตายจะถามอะไรเนี่ย
อุ้ยแค่คุณยิ้มอะโลกก็กลายเป็นสีชมพูแล้วอะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วคำถามมา
รหัสประจำตัวที่ป้ายแขวนคออะไร
จำได้แต่ชื่ออะกูอะ
อะไรวะ
มึงรู้
เมื่อกี้จำ003
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูก
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เฮ้ย
ชื่อพิมพ์
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
บอกไว้ก็คนมันอยู่ในสายตาไอ้
เออมันอยู่ในสาย
แล้วกูสีชมพูไม่ได้อยู่ในสายตาตรงไหน
ขอดูอีกทีได้ไหม
ขอดูรหัสว่ารหัส
เฉลยเฉลยอีกรอบมา
เอ้ย056อ่ะ
ถูกป่ะวะ
003
003
อ๋อ 003
โอ้ยแป๊บเดียวเอง
ที่เราแป๊บเดียวกูเห็นได้ไงวะน่ะ
คนอะไรมันจะน่ารักขนาดนี้ก็เธอน่ารัก
อันนี้เขามีไอจี ขนาดนี้ให้เธอเป็นเหมือนชิซุกะ
คนต่อไปเลยได้ไหมเดี๋ยวขออีกรอบ
อ่ะมาสากูละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ไม่รู้จะดูอะไรเลยอ่ะ
โอ้ทำไมกูยากจังอ่ะ
แต่เขาเป็นคุณครูนะ
spoil กูแล้วหนึ่ง
แล้วทำไมคุณครูน่ารักจังครับ
อ่ะอีกรอบหนึ่งสองสาม
น่ะเห็นปะ โอ้โห เกินเบอร์ไปปะ เกินเบอร์ไปแล้วทุกคน
อ๋อเขาไม่ใช่เด็กนักเรียนเนาะ
เขาไม่เขาเรียนเป็นครูไง
โอ้
อ๋อ
ตายกูตาย
สาวมช
ตายมันน่ารักเกินไปนะ
เข้าเรื่องคำถามมาก่อน
เขาสะพายกระเป๋าสีอะไร
คำถาม
อ้าวหนักเลย
สีเทาเทาเงินเงิน
ใช่เหรอ
อ่ะไปดูเฉลยพร้อมกัน
ใช่สีเทา
หนึ่ง
ใช่เหรอ
กู
สอง
มึงดูเหรอกูไม่ได้ดู
เห็นอยู่
โอ้โหแว็บเดียวแล้วนะ
นั่น
โอ้โห
เทาเทาเงินเงิน
คนมันอยู่ในสายตา
ไอ้เหี้ยเวอร์เกิน
ดูอีกหน่อยนี่เข้าไปอยู่ในใจกูแล้วนะ
เล่นไม่สนุกหลบไป
หนึ่ง สองสาม
โอ้โหไอ้โบ๊ท
โอ้โห ใส่หมวกด้วยโอ้เอวลอยด้วย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วเหรอ
เอาตรงวะเอาตรงวะ
สเปคเลยเอาตรง
เดี๋ยวกูฟาดนะกูฟาดนะ
เนี่ย ฟาดแล้วกูฟาดก่อนนะมึงเล่นแนวเนี้ย
เออมึงไปแนวนี้กูฟาดนะ
เอาเหรอ ไม่ก็
ไอ้เหี้ยเจ้าชู้
อู้
เอาตรงวะกูว่ามชแม่งโคตรร่มรื่นเลยนะเว้ย
ใช่อากาศดีมากเลย
ใช่
น่าไปเรียน
อืม ใช่น่าไปหาเขา
จริงๆเดี๋ยวกูโยกจากมอกรุงเทพไปมชเพราะบรรยากาศ
อ้าว ไปด้วย
ไปด้วย
เพราะบรรยากาศ
เพราะบรรยากาศ
บรรยากาศว่าไม่จริงๆบรรยากาศดีจริง
อ้าว
ดนตรีมัน
เหลืออีกหนึ่งรอบ
เดี๋ยวโควต้าหนึ่งรอบครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่ห้ามกูหน่อยเหรอ
ไม่ห้ามกูจะดูเหมือนกัน โอ้โห
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาด
จะน่ารัก
คำถามมีอยู่ว่า
นี้ เมื่อจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือจะมีวิชา
ไป ปิด
คาถาสะกดใจ
อ่ะต่อเขาถาม
ต่อ
เขาใส่กำไลข้างซ้ายหรือขวา
ชิบหายละกูไม่ได้มอง
โอ้โห
เขาใส่
ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตา
ใจได้แต่มอง
บอก
ตอบ
ไม่รู้อ่ะเขาใส่กี่ข้างจะผมจะซื้อให้เขาทั้งสองข้างเลย
โอ้โหหวดแม่
ก็คือมึงไม่รู้มึงไม่รู้
หวดแม่งเลย หวดแม่งเลย
มึงไม่รู้มึงไม่รู้ไงใช่ไหมล่ะ
ตอบเลย
ตอบไม่ถูกเพราะกูไม่ได้ดูเลย
มึงก็ต้องตอบซ้ายหรือขวา
มึงต้องตอบซ้ายหรือขวาเอาเผื่อถูก
ชี้เอาเป็นชี้ชี้
ซ้ายเพราะใจเราอยู่ทางซ้าย
อ๋อใจตรงกัน
ใจตรงกัน
อ๋อตรงตีแม่ง ตี กูตีอย่างเดียวไอ้เหี้ย
เฉลยนะ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
ซ้าย
ขวา
ถ้าตามในคลิปอะซ้าย
ไม่ถ้าตามคลิปคือซ้ายไงเรามอง
ถ้าชี้ไงกูชี้ทำไม
ถูก
ถูก
อ่ะแล้วกูโดนตีฟรีดิ
ไม่ก็ตีคือมึงเล่นนอกบท
นอกบท
สรุปแล้ว
โดนตีฟรีไง
ฝั่งซ้ายของจอนะครับทุกคน
ใช่
หนึ่งสอง
ไปแล้วนวมใครเอานวมไปไหน
สาม
นี่เลยเพลงนี้เลย ว้าว คณะอะไรวะนิติศาสตร์อ่ะ
อุ้ย ทำไมไม่นานกว่านี้หน่อยอ่ะ
ใช่เพราะเดี๋ยวลิขสิทธิ์เขารู้ไงเขารู้ว่าเขาจะได้ออกช่องเราถ่ายนิดเดียวเดี๋ยวลิขสิทธิ์
แต่ว่าเราต้องดูอีกรอบไหมล่ะ
ทวงฮะไปส่งทวงถามดูรอบ
หนึ่ง สองสาม
ไอ้มาเป็น อ้าว
อ้าวไวมากเลยค่ะหนักใจเหรอเอ้ยทำอะไรกันอะ
อะไรก็ทายสิเพราะกูไม่ต้องดูจำอะไรอยู่แล้วดูแค่หน้าเขาอย่างเดียว
เอ้ยไม่ท้าทายไปสิ ใช่กูไม่ต้องจำ
คิดแต่น่ารักมากกู
ฮะ
โอ๊ย
ก็ดูแค่หน้าอย่างเดียวเหมือนกัน
ผ้าพันคอคณะสีอะไร
โอ้โห
จำแต่นิติศาสตร์ไม่ได้จำสี
มึงจะไปยากอะไร
ม่วงวะวะ
มึงคิดเหมือนปะวะม่วงอะ
กูตอบเลย เมื่อกี้มัน
กูยังจำคนลืมคนเก่าไม่ได้
เมื่อ
สีขาวสี
เมื่อกี้
กี้กูมองแต่สีขาว
ขาว ใช่ถูกต้องมา
อ่ะ
เลย
สีขาว
ดูเฉลยดูเฉลย
เฉลยหนึ่งสองสาม
ยังเหรอ
เห็นไหมสีขาวบอกแล้วสีดำเหรอ
สีเขียว
ดำเขียวดำ
เขียว
สีอะไรอ่ะ
เขียว
สีนี้แหละแต่ไม่ใช่
โอเคยังไงมึงก็ตอบไม่ถูกถ้างั้นอะ
เพื่อหาที่มึง ทำ I love you ใส่เขา
อะไร อ้าว
ต่อไป
ใกล้หมดยังนี่
ยัง
อุ้ย ขอบคุณครับ
เหลือเยอะเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
เหตุผล
คนไหนก็รอคนไหนก็รอถ้ารู้ว่ามอคนรอขนาดนี้ตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกอยู่แล้วจะไปมอทุกวันเลย
มารับน้อง กูสมัครได้ไหมกูสมัครจะได้มองกู
ไปเรียนไปเรียนไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวไปเรียนเลยมช.ขอไปเป็นเฟชชี่ปีหนึ่งแล้วกันเจอใครก็สวัสดีครับพี่
ไปกูไม่ได้โฟกัสอะไรเลย
กูก็ไม่ได้โฟกัสเหมือนกันเอาอีกที
อีกรอบเลย
ไอพี่ อีกรอบอีกรอบ
หนึ่งสองสาม
คนไหนก็รอ
สอบถามผู้รู้หน่อยครับ
ถ้ารู้ว่ามอคนรอขนาดนี้ตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกอยู่แล้วจะไปมอทุกวันเลย นับแต่นี้จะ ไปมอตลอดทุกวัน รอจริงบอกเลยรอ
เขามองกูปะ เขาบอกหล่อมากเขาน่าจะมองกู
เอา อืม
มึงอยู่มช.เหรอ
กูใจนู่นละ
ไม่อยากถามผู้รู้
อ่า
ทำไมเสื้อเขาเหมือนเสื้อช็อปวิศวะหมดเลยทั้งๆที่คนละคณะถามไงถามเผื่อแบบมีคนรู้ตอบในคอมเมนต์เมื่อกี้เหมือนก็เนี่ยเห็นปะสีแดงเมื่อกี้เขียนว่าครูแต่ มีเฟืองอยู่รูปเฟืองเหมือน
มันเป็น
ช็อปวิศวะไม่รู้นะถามผู้รู้ครับแต่มันใส่แล้วมันเท่น่ารักดีนะจริงเลยมันใส่แล้วแบบ
มัน ใช่
ใส่แล้วมันน่ารักจริงๆ
ใช่
คำถามมาเร็วเดี๋ยวลืม
อ่ะขอคำถามเลยครับ
คำถาม
แคปไว้หมดละภาพนี้ในหัว
เฮ้ยว่าไปนะ
เข้าใจฟังสีอะไร
ปากเขาสีชมพูอ่ะรู้แค่เนี้ย
เฮ้ยไปจ้องปากแล้วไง
แล้วยังไงแล้วยังไง
ชมพู
โอ้โห
ขอเฉลยครับ
แดง
ชิบหายแล้วสีเลยสีแดง
มึงจำได้เหรอว่าสีแดง
มองได้ว่าสีแดงเพราะว่ากูอยากให้มึงผิดไง
สีแดง ใช่กูอยากให้มึงผิด
สีขาวเสื้อขนาดนั้น
เออ
มา ขอคนต่อไป โอ้ยไม่ได้แล้วไม่มีรู้ ไม่ค่อย เออ โดได้ครับ
นี่เหมาทุกคณะเลยมั้ง
เฮ้ย
ดูรอบเดียวพอ
เป็นทำไมผมได้รอบนี้ว่าผม
มันง่ายใช่ไหมล่ะ
มาทัวร์ขออีกรอบ
เดี๋ยวถามก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกสองรอบ
โอ้
โอเคโอเคถือว่าได้
ย
โอ้เขา
อยู่
โกงอ่ะ
เลยเปลี่ยนสูงเขาเลยเปลี่ยนสูง
เฮ้ยเห็นหน้าแล้วอยากถามทางเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมวะเพื่อน
ทำไมวะ
จะมีทางไหนไหมครับที่เราจะได้รู้จักกัน โอ้หวานเจี๊ยบ อ่ะคำถามมา
ผ้าที่คอเขาสีอะไร
น้ำเงินฟ้า หรือเปล่าวะ เพราะกูจำคนที่แล้วมา
เออว่ะ
ก็คนที่แล้วก็
คนที่แล้วสีฟ้า
คนนี้ก็สีฟ้า
เอาสีฟ้าแล้วกัน
ดูเฉลย
นี่
ฟ้า
เป็นอย่างที่ไม่ได้แล้วไม่มีหนู
คณะเดียวกันเรา
นอนไม่ค่อยจะหลับเกี่ยวอะไรใส่ไอพอดอ่ะ
ใส่ AirPods สองข้างด้วย เห็นปะแวบหนึ่งมันเห็นใน AirPods อะ
คือสาวเชียงใหม่อ่ะเขาจะหมวยๆเลย
สเปคเลย
เห็นแล้วอยากถามทางอีกรอบ
เป๊ก
เกลียดมัน
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
อ๋อ
ทางนี้ทางนี้หรือทางนี้
โอ้โห
ไง กะเพรา
รับรองว่าเด็ด
เฮ้ย
เด็ด
เฮ้ย
ลุกเลยลุก
เลย
ลุก
โอ้ยดูอยากกันขนาดนี้เลยเหรอ
ให้ไว
หนึ่ง
ไม่ยอมนะครับทุกคน
สอง
เฮ้ยมองกรุงเทพเนี่ย
ไม่ใช่
มช
มชโอ้โห เฮ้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 มึงจำตัวหนังสือให้ดีนะมึงโดนถามแน่
กูไม่ได้ดูเลย
เจอสองคนนี่ไปไม่เป็นเลย
มึงไม่ได้ดูเลย
ตาต้าที่อยู่อย่างเงี้ย
ดูรอบเดียวเหมือนเดิม
ฮะ
กูโดนอ่ะตีกูเลย
เฮ้ยไม่เอาอีกรอบนึง
อีกรอบนึง
อีกรอบนึง
ขอร้องเถอะกรรมการขอร้องไหว้เถอะผมจำภาพไม่ได้ผมต้องการ
ขอร้อง
สองสาม
ดู คนไหนเอาคนไหน
ฮะ
คนไหน
สองคน
ที่หน้าคล้ายกันมาก
เราดิวกันเราอยู่ข้างหลังเป็นคู่พอดี
ตามกู อ่ะแล้วกูจีบคนนี้มึงจีบคนนั้น
กูคนอีก
แล้วเขาก็ไม่เอาพวกเราทั้งคู่
ใช่
จบ
เขาเอากูเองไง
อุ้ย
เอาถามเลย
ผมสีอะไร
<laughs>
สองคนเหรอ
สองคน
สองคนเอ้ยง่าย
กูจำคนขวาได้
สบาย
ง่ายง่าย
อยากรู้ว่ามองอะไรอยู่ทำไมถึงไม่รู้สีผมู
เป็นสีชมพ ชมพูเข้มเข้ม
ฮะบอสอยากรู้ว่ามองอะไรอยู่ทำไม
ฮะ
อ่า
ถึงไม่รู้สีผม
ผมเขาออกขาวขาว
มึง
ขาวขาวเหลืองเหลือง
อ่า ฝั่งนี้สีดำ
ผิดตั้งแต่เริ่ม
ฝั่งนี้สีทอง นี่
กูไม่รู้ว่าอีกฝั่งนึงแต่กูรู้ว่าฝั่งขวาเมื่อผิดละ
ใช่
ตีเลย
อย่าเพิ่งเปิดนะ
เอ้าพูด
ขวาสีแดง
มันเป็นแบบว่าน้ำตาลแดง
แดงแดง เออน้ำตาลแดงฝั่งนี้น้ำตาลเลย
ฝั่งนี้น้ำตาลแดงฝั่งนี้น้ำตาล
กูชัวร์
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
นั่นเป็นไง
ไง
ไงน้องชาย
น้องชายดูไว้
เนี่ย เองไม่ใส่ใจไง
เองไปโฟกัสเข็มขัดพี่รู้
เออใช่
พี่รู้
ไม่ใช
เองบอกอะไรนะสีดำดำ
่ สีดำ
เองโฟกัสต่ำไปอีกฝั่งสีอะไรเมื่อกี้ฝั่งนู้นสีดำอีกฝั่งสีอะไร
กระโปรง ก็
ไม่ได้ดูอีกแล้ว
กูอยากได้เครื่องแบบมองจับสายตามากเลยว่ามึงมองอะไร
หนึ่งสอง
บริหารใส่กำไลข้างซ้าย ฮะ what
มีแค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ
หนึ่งสองสาม
ตาย
ละมุนไปหมดเลยลองถามมาดิ
เป็นไรเพื่อนเป็นไร
ตอนเนี้ยเขาอยู่ในความทรงจำผมละ
ตะกร้าผ้าข้างหลังสีอะไร
ฮะ
ใครจะไปโฟกัสคุณ
จริงใครจะไปดูตะกร้าผ้า
บ้า บ้าแล้วจำในตัวเขา
เออ
เฮ้ย
เอ้ามึงต้องตอบ
ให้ดูคลิปไม่ได้บอกให้โฟกัสอะไร
ยังไงก็โดน
เห็นแต่ตู้เย็นข้างหลังอะ
นับหนึ่ง
เอา ตอบ
นับสอง
ตะกร้าผ้าสีขาว
เฉลย
ยังไงมึงก็โดนไม่สีขาวหรอก
หนึ่งสองสาม
ครับ
ไหนวะตะกร้าอยู่ไหนอะ
โอ้จานสะดุดอะ
สีชมพู
ฮะนั่นคือตะกร้าผ้าเหรอ
สีชมพู เออ
อ้าวตี
โอเคตี อะไรก็ตอบข่าวกันไปหมดเลยอ่ะ
ไม่หาแบบเขาขีบตาข้างไหนอะไรเงี้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้ยเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็
จำยังขนาดนั้นอ่ะเออ
ค่าลิปสี
ให้ดูคลิปไม่ได้เจาะจง
ค่าลิปสีอะไรมั่งอะไร
ผู้หญิงขนาดนั้น
จริงจริงจริง
เงี้ย
คลิปมัน
หนึ่งสองสาม
โอ้โหง่ายเลยดิ
สามช
เฮ้เฮ้เฮ้ โลกนี้มันสดใสเมื่อมีคุณอยู่จริง
จริงครับพูดแล้วก็ถูกต้อง
โอ้โห ถ้าให้กูตอบก็ตอบไม่ได้อะ
เออ
กูก็ตอบไม่ได้หรอกโดนตีเลย
อีกรอบ
มีคำถามมากมายในใจ มีแฟนยังครับ
นี่ไง นั่งอยู่เนี่ย ไอ้ยี่นี่จริงจังอยู่เนี่ย
ถามยาสีอะไรตบกรรมการนะ
เข็มขัดสีอะไร
เข็มขัดสีเงาเงาเงิน
สีดำ
สีแม่งเลยกูมองอยู่เข็มขัดอะสีทองขอบดำ
สีอะไรครับ
สีทองขอบดำหรอ
ไม่หัวเข็มขัดสีทองสายสีดำ
อ่ะใช่
เออ
อ้าวตีคืน
อ้าวตีคืนกูหมายถึงกันนั้น
ก็มึงพูดสีทองขอบดำอ่ะ
โอ้ก็จำได้
ขอโทษทีไม่ได้มองเลยมองแต่หน้า
โอ้โหโอ้โห
มองแต่หน้า
ขอดูหน่อยดิ
ทองป่าวะหรือเงิน
เงินทองดำ
มันเห็นไม่ชัด
โอ้โหใกล้ไปป่ะ
อ่ะคือ
หมายถึงมองใกล้แบบป่ะ
โอ้ตาย
ไม่ไหวว่ะคนต่อไปมาดิ
อันนี้น่าจะพรหมลิขิตไหม
ขอหนึ่งมุก
ผมมีคิดหรอ
เฮ้ยก็ว่าไปนะ
ผมลิขิตเลยเหรอมันจะเกินไปหรือเปล่า
หนึ่งสอง
เธอเป็นไข่เลยอ่ะ
สาม
อยู่ไม่ได้นะ
อ่ะชุดเดียวกับสาวแว่นเมื่อกี้นี่
ใช่ อีกรอบ
อะไรกูยังดูไม่ออกหน้าเขา
หนึ่งสอง
แต่ชุดเขาเท่ดีนะ
สาม
ทันตแพทย์
ขาวมาก
โอ้
คือกูต้องโฟกัสอะไรอ่ะกูโฟกัสแค่เขายิ้มไม่เฉยนะ
มันเที่ยวอ่ะ ทำไมวะ
ก็ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มอ่ะแค่น้องยิ้มพี่รักแล้ว
โอเค
แค่น้องยิ้มพี่ก็รัก
โอเคถือว่ามุกผ่านจะได้อยู่
แต่ว่าลืมแล้วเมื่อกี้เฮ้ยกูจำอะไรลืมแล้ว
ถามเลย
สายกระเป๋าสีอะไร
โอ้ สีดำ
กูดูแต่ว่าหมวกเขาอะสีขาว
สายกระเป๋าสะพาย
หมวกสีขาว
หมวกเขาสีขาวที่แขวนอยู่ตรงกระเป๋า
มันจะไปยากอะไรสีดำ
แล้วก็มีคนข้างหลังใส่หมวกสีชมพู
แล้วเขาก็สะพาย
ที่ดูข้างบน
ป้ายชื่อแล้วเขียนว่าหยก แล้วก็เป็นสีม่วงผ้าพันคอสีม่วง
อ่ะเฉลยเฉลยเฉลยเลย
ผมยาวมัดผมอยู่
มึงได้หรือยังล่ะอ่ะ
หยิบได้หรือยัง
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โหเลทมาเลย
โอ้โห
อ่ะตีให้มันพร้อมกัน กูไม่ได้ทายกูแค่วิเคราะห์คนต่อไปครับอย่า
คนต่อไปนะครับ
ไม่ยิงมือกรุงมาปะมาปรุง
เยอะเลย
มันเป็นจะได้เป็นแห้งแต่ โคยมองเลย
จำไม่ทันว่ะ ต่ออีกรอบ
ไม่ยิงมือกรุงมาปะมาปรุงแล้วเวียงใช่ไหมเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าหัวใจมันเป็นจะได้เป็นแห้งแต่ โอ้ไวแท้นะ
ไหนลองถามมาสิ
ดอกไม้ที่หัวสีอะไร
โอ้โหอยากละอย่างนี้อยากละ
ดอกไม้ที่มือสีขาวที่อยู่ในพานสีเงินเสื้อสีขาวมีผ้า
เขาถามวันเดียว
ดอกไม้ข้างบนจะเขาจะมาเป็นสองช่อ
กูขอตีช่อได้ไหมเนี่ย
มันจะมีช่อตรงนี้เป็นสีชมพูแต่เห็นแวบๆทีนึงมันเป็นสีแบบเหมือนสีทองทองเหลืองเหลืองแต่ถ้าเห็นชัดๆต้องเป็นฝั่งที่มันนี่เป็นสีชมพู
ตอบแค่นี้ก็จบละโอเค
ถือว่ามี
จำรายละเอียดเลย
มีแวบๆทางนู้นด้วยสีเหลือง
เฮ้ยมีสีเหลืองจริงเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย อันนึงกูเห็นหน้าเขาแล้วกูอยากถามเลยว่าส่งกันบ้านที่ไหนอ่ะ
ก็ส่งกันบ้านส่งที่ครูดีวะ
ส่งกันบ้านอะส่งที่ครูแต่ส่ง I love you อ่ะผมส่งให้คุณนะ
ยังมีมุกก่อนไป
คนต่อไป
เน็บก่อน
แม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาปรุง
หายกูแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนอหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแห้ง
อันนี้ขนาดอะไรครับเนี่ยสีแดงเพิ่งเห็นแล้วกูจะจำยังไงเนี่ย
จะได้บ่ฮู้ละเนอ
แต่บรรยากาศที่มชเขาดีเห็นมันมีหลายคลิปนะสีเขียว
โอ้โหอันนี้บอกเลยผมจำได้หมดแหละ
รอบที่สอง
รอบที่สอง
แม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาปรุงเนื้อเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนอหัวใจมันเป็น
ชานี้
เต้นแห้งแต่
ว่าธรรมชาติเขามันเขียวดีจริง
จริง
ถามว่า
ผมจำได้หมดแหละ
ใส่กระโปรงยาวยืนอยู่
ตรงกลาง
มันเก่งกัดใช่คนใส่โปรงยาวอยู่ตรงกลาง
คนใส่แว่นอยู่ริมสุด
อ่ะแล้วคนใส่รองเท้าเขียวอยู่ตรงไหน
รองเท้าเขียวไม่ได้ดู
คนริมสุดใส่โบสีดำ
ซึ่งมีคนตรงนั้นใส่รองเท้าสีเขียวซึ่งใส่รองเท้าผ้าใบ3คนซึ่งมีแตะอยู่ตรงกลางสีขาว
กูอยากถามเลยเขาเรียนมชเนี่ยเขาเป็นคนเหนือใช่ไหม
อ้าวก็ต้องเป็นคนเหนือดิ
เขาอยู่ภาคเหนือใช่ไหม
อยู่แล้ว
แต่ทำไมเขามาอยู่กลางวะ
ภาคกลางยังไงวะ
อยู่กลางใจกูเลย
อยู่กลางใจกูเลย
เฮ้ยมันมาได้ยังไงเนี่ยมันมากลางได้ยังไง
กลางใจเลย
คนสุดท้าย
สู้ดิ
กูต้องดูใคร
อยากเป็นคนสุดท้ายไหมมึง
เห็นปะเพลงนี้คือฮิตจริงนะแต่ลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้
ผมต้องดูใครเนี่ยสองคนเลยอ่ะคน
กูไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะดูผู้ชายข้างหลังอ่ะ
กูไม่เชื่อเหมือนกันนี่ถามเกี่ยวกับผู้ชายเลยตายเลย
ไม่รู้พายเขาหนักหรือเปล่านะ
รอบที่สอง
ตาย
ลองถามเกี่ยวกับผู้ชายมันก็โดนหวดแล้ว
อย่ามาถามอย่างนี้
จบคอนเทนต์นี้เราออกจากมอกรุงเทพเลยไหม
ออกเลยสมัครเรียนเลย
บ้านนี้ขายเลยไหม
ขายไม่
เดี๋ยวไปเช่าอยู่เชียงใหม่ละ
ไปซื้อใหม่เลย
ซื้อฟุก
อ้าวถาม
แต่ไปกันสองคนนะ
ไปกันสองคนไม่มีไหน
ถามว่า
ไปด้วย
ผู้ชายแบกอะไรอยู่
โอ้โห
มันจะไปยากอะไรเพื่อนผมมองอยู่แล้ว
วิวมันจะไปยากตรงไหนผมก็มองอยู่
ชัดเจนอะ
ชัดเจนมันเลิกยังใหญ่อะ
ถือพาน
น
ถือพานอยู่เงี้ย
ไอเด็ก
เดิน
เอาก่อนเลยลูก
เดิน เดินเนี่ยเดินแล้วก็หันมายิ้มอ่ะหันมายิ้มอ่ะ
เรื่องอะไรว่ามึงไม่ได้มองจริง
เอาคือไม่ห้ามกูด้วยดิ
ไม่เอาอ่ะถูกไหมล่ะ
ไปดู
โอ้ใหญ่มาก
ถูกไม่ถูก
พานสีส้มมาดิ
มึงโดนตีไปแล้วล่ะ
โอ้โหเรือ
จำพานอย่างดีเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยน่ารัก
มึงต้องมองยังไงวะถึงมึงมองไม่ออกว่าข้างบนเป็นเรือ
ปัดเข้าไปดูได้ไหมเสียดายเนาะ
หมดแล้วอ่ะ
เราปิดคลิปกันดีกว่า
ปิดคลิปกันดีกว่า จบไปแล้วสำหรับคลิปส่องสาวมอชอนะครับทุกคนที่เป็นกระแสร้อนแรงตอนนี้ใน TikTok คือเลื่อนปุ๊บนี่ไม่พ้นอะ
ไม่พ้นจนกูต้อง
เอาถึงไม่ต้องเลื่อน
เข้าไปดู
ไม่ต้องเลื่อน
เลื่อนไม่พอ
กูเข้าแชทไอ้นี่ส่งมา
พูดเกินไปกูกำลังจะเล่นเลยเนี่ยเลื่อนไม่พอ
ก็กูไปเจอคลิปหนึ่งมาที่แบบว่าเหมือน
แต่ขึ้นว่าเพื่อนกู repost
มันส่งมาให้อ่ะแล้วคือมันกูนั่งขำอ่ะคือไอ้เหี้ยไหนส่งให้กูอ่ะ
กูทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ถ้าอยากให้ผมพวกเราไปส่อง TikTok สเปคไหน
ครับ
คอมเมนต์มาได้ครับ อันนี้คือตามกระแสช่วงนี้สาวมชอันนี้ต้องมีเพลงอีกเพลงหนึ่งแม่ยิงมึงกรุงใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับอะไรที่พวกเราล่วงเกินมันเป็นแค่สีสันในคลิปขอโทษคนที่ออกคลิปเราอ่ะคนที่เราส่องอ่ะเราก็ไม่รู้เราฝากขอโทษไว้ก่อนนะครับถ้ามันเห็นคลิป
ไม่รู้ว่าเขา
มันเป็นความสนุกสนานกันในคลิป
ซึ่งเรื่องจริงก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็พูดเกินไปว่าไม่มีเขาน่ารักขนาดนั้น
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับผม
ในวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ